มาลงได้ ต้องมัดกันเลยเหรอ
อยู่ดอก
เขาก็เฝ้าของได้คุณ นี่
ได้เลยได้แล้ว
ไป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 เอา ลงทางปลาผมคอนเลย พาจะมันข่างลงไปจะนุ่ม
ลงกันกูเกือบไว้
ผ่านสาผลเมื่อวานตอนทุกผลโทษทีว่าแต่มันจะออกไปเลย อ้อยามันเอาใส่ถุงเห็นอย่างหนึ่ง
ของที่
ลงไปทางอุ้มผล
เดี๋ยวมาเป็นนังเนี่ย
ทางผีมันเป็นอย่างดอกครับผีทางอุ้ม นั่น ไหวป่ะ
ข้างนี่บ่
บ่แปลนดีโพด
ว่าตีนแห่อยู่
ไฟยัง
ไปกูเหยียบ <coughs> ปลาตีงก็บ่
เออแต่นี่เตะแห่แล้วไฟ
ผุนไฟโอโออยู่
เดี๋ยวเสียผากัน
เว้ย ไฟยังขึ้นเรือนอยู่ ยังข้าง
ไฟคือพร้อมกันท้องทาง
กัด
ออกที่แล้วพี่
เบิ่งเตียนแหมันพร้อมสักวันเนี่ย
เดี๋ยว ยังบ่ทางเนาะ แปลนดีอยู่ทั้งนี้
ว่านะท่านผู้ชม
เจ้าดึงแห่อยู่
บ่คนอยู่ที่เนี่ย
บ่
บ่ไฟป่านั่น
นี่
ไฟป่าเป็นตะปลาตัวใหญ่อยู่แต่ลูกไปนี่
ไฟถั่วเม็ดถั่วกำปั้น
โอ้ปลาตัวดึง ปลาตัวดึงอยู่
โอ้ย
โอ้ปลาตัวดึงอยู่
มันมีข้างด้วยล่ะ
มันบ่ข้างแล้ว
ข้างทางแหมันมีเผา
มีปลาตามอยู่บ่
ยังอยู่ตัวหนึ่งได้ดึงแหป่ะสัน
กูก็กุ้มตีนแหมาพี่แล้ว
บ่
เออ
โอ้
โอ้เป็นตะปลาตัวใหญ่ครับตัว
ไฟไงครับเถอะ
ไงครับ
โอ้โหมันข่อยว่าแต่เจ้าลงบุดดึงแหแต่เนี่ยมันดันอยู่ทั้งพี่
ว่า มันแหขาดบ่
แหบ่มีเผามันปีนออก
ว้ามันก็ลงดีอยู่
ดีอยู่ล่ะมันบ่มีเผาแหม
เป้าตื่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวดันแหครับว่าอุ้ย
ไป
ตัวนั้นมันบรรจุมองหันลานั่นตัวนั้นอุ้มขึ้นมาโลด
ทางไหน
หันอยู่กอม
มันไฟมันเกิน
ว่ามันไฟสีเสียหาเทียแล้วมันดึงอันนั้นยุกยุกอยู่หันโดน
กูไปจับตะตีนมันดิเหรอของหัน
อยู่กลางๆพุ่นละ
ที่จะตำอีกเทีย มันขึ้นเท่ากัน
โอ้ยปลาตัวนี้ใหญ่คักไฟซ้ำเม็ด
โอ้ไฟไหม
แห้งครับ
ทอกำปั่น
มันดันมาเลยมันดัน ข่อยโคบอยู่ทั้งข่อยที่โคบไม่พูดมันดันกลับไปผีเลยไหม
คือไปตำอีกเทียบัดนี้ มันเป็นปลาบ่เดียวนี่ยังบ่เดียวนี่
สิบ่แม่นอยู่บ่เดิน
จ้ามันตีเกือบอยู่เนี่ย
คือตีงเกือบอยู่
เจ้าดึง
คนดึงเนาะ
บ่
อุ้ยสิยังอยู่เดี๋ยวอยู่ใส่ได้ล่ะ
เจ้าดึง
เนี่ย
อย่ายาวๆโอ้
ปลาเข่าคูย่างดีแม่โอ้ยใหญ่ซ้ำ
ยไอ้เคยมาตัวนี้คนเรียกว่ามันลูกคมต้องกี่มันดึงอยู่แขนยัดมาเลยไหม
ไฟทอกำปั่นไม่ขึ้นผู้เล่าโหลดเขาปลาไปเลย
โอ้ย
<laughs>
ไว้ยังคือทุกไปอยู่ดึงแขนดึงหักเลยว่าแขนขาดเลย
บ่ข่อยว่าอันตอนนั้นนะอันข่อยว่า อาจจะมีใหม่ข่อยว่า
เนี่ยมา
นี่ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ตะบกจับ โอ้ยเหี้ยบ่ของที่เข้าหน่อยคือว่าบ่
ออกไปตัว หนึ่ง
มา
เหี้ยพ่อหน่อยคือว่าบ่
เกิดปลาแต่ได้ยังไงว่าแห้งคัก
เนื้อเผาหน่อย ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็คืออยู่นี่ ตัวนี้ก็สิ 3 โลอยู่ครับ
โอ้ยจับ จับจังไหนเลยตรงนี้ เดี๋ยวจับกลางมันขึ้นกันสิพันกัน เอากลางขึ้นดิ
โอ้โห
โอ้ปลาตัวนั้น
ตู้ข่อยว่าแต่เจ้าวุดดึงโอ้ย
มึงแหเด้อ
บ่ขาดดอกแหนะจะได้ก็บ่ขาดมันกินเผา
มันตีน ตีแล้วมันอยู่ต่ำ
เดี๋ยวเข้าตีนที่ว่า
ดันแห้งมันดันเขาไปในอุ้มบุญไหม ไปว่าอู้ปลาเอียงเนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชม เขาสองตัวตัวดันเปิดเผาออกไปตัวหนึ่งครับ
ตัว
ย่างตัวหนึ่ง
ตาย
เช่นนุ่มล่องยกหมุง ประมาณ3 โลเลยว่าได้ประมาณ3
ได้
โลนี่นะครับตัวนี้
3โล โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแต่รุ่นแต้มต่อไปครับท่านผู้ชม
ดันเกินเว้ยข่อยว่าแต่
หาไม่แนวนุ่ม
จนว่าข่อย